สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รินนาเวลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้อง อ่าเราจะพาเที่ยวชมเมือง Lloret de Mar นะคะ เป็นเมือง เล็กๆที่อยู่ชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศสเปนค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองทางผ่านของเรานะคะ เพราะว่าเราเดินทางส่วนมากจะ มุ่งหน้าไปทางตอนใต้ของสเปนมากกว่านะคะ แล้วก็ เลียบชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปเนาะ ก็จะพักค้างคืนหนึ่งคืนนะคะ ก็จะเป็นแถวแถว Lloret de Mar แถวแถวบาบาร์เซโลนานะคะ มากัตเดมาประมาณนี้นะคะ ก็สักสักพันกิโลเมตรนะคะ จากบ้านเราก็พักนะคะ บรรยากาศที่เราเห็นก็คือเป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะ พี่น้อง ที่ชายหาดนะคะ ซึ่งเป็นหาดที่ สวยงามมากเลยนะคะ สะอาดเรียบร้อยเนาะ โรงแรมที่พักของเราก็เป็นโรงแรมที่ ติดกับชายหาดนะคะ แล้ว มันน่าสนใจก็คือโรงแรมไม่มีที่จอดรถนะคะ แต่เขาสามารถจองที่จอดรถให้ให้เราได้ ห่างจากโรงแรมประมาณแปดร้อยเมตรนะคะ เราก็ไปจอดรถที่ ตึกจอดรถประจำเมืองที่เขาจองจองให้นะคะ ชั้นห้า <laughs> ค่าใช้จ่ายเราก็รวมกับของทางโรงแรมแล้วประมาณนั้นนะคะ Lloret de Mar นะคะ เป็นเมืองเล็กๆจริงๆนะคะพี่น้องเล็กมาก ก็ให้ชมบรรยากาศชายฝั่งทะเลแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศยามค่ำคืนกันด้วยนะคะ คือโบสถ์ ประจำเมืองนะคะ ก็จะ <laughs> ไม่รู้ เนาะ เอาให้มันเล็กเข้าไว้ คนก็จะเดินไปเดินมานะจ๊ะ อะไรนะ Was war das?
Moderne katalanische Kunst.
Modern Katalan Katalanian อ่า Art Modern Nisia Català เอ้า เด็กน้อยเดินผ่านหน้ากล้อง ไม่ได้สังเกต แล้วเดี๋ยวจะมันไม่มีรถเนาะ โอเค นี่นะคะก็คือ เป็นศิลปะ Die laufen alle durch. Ich habe keinen freien Blick. อันนี้ก็คือ Fußgängerzone นะคะ ถนนคนเดินเนาะ แล้วก็จะมีโบสถ์อยู่ใกล้ๆเนาะ นะคะ อาจจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีโบสถ์อีก อ่า จะเป็นหอคอยเก่าเนาะ ประมาณนี้เนาะ แล้วตรงที่เรามานี่ก็จะเป็นหน้าโบสถ์เนาะ ไม่รู้แหละ จะหาที่นั่งดื่ม นั่งทานข้าวอะไรประมาณนี้นะคะ สวยเนาะ อ่าเปลี่ยนโหมดกล้องใหม่เนาะ ตรงนี้ก็คือหน้าโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์ที่เมื่อกี้นี้ที่เราดูมานะคะ ก็จะเป็นโบสถ์เมือง อ่า เมือง Lloret de Mar Lloret de Mar เนาะ คนที่อยู่ข้างล่างเขาก็ อืม ประจำแม่นนั่นยางแล้วเนาะ แล้วมันก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นนะ บังเรา ก็โอเคช่างมัน อยากเข้ากล้อง พริกบุญ แล้วก็ เขาก็จะขายแถวลักขั่ว ร้านนี้ก็จะมีน้ำส้ม ก็มีผู้ชาย ถนนคนเดินนะคะ ก็จะวุ่นวายประมาณนี้เนาะ อากาศก็เย็นเนาะ ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวลงมาด้วย เสื้ออยู่ในรถ ไอ้เสื้อก็อยู่ใน เออ ก็นึกว่าจะกินข้าวกัน เอ่อ หน้าโรงแรมเนาะ ก็ไม่ได้เอาเสื้อออกมาด้วย เสื้อก็อยู่ในนะ
Das ist
ฮะ
hier vom Pass, das wäre zu viel. Gut. Äh,
อันนี้ก็ร้านสเต็กเฮาส์นะคะ ปิด ปิดนะคะ หลังจากที่เราเดินกันแบบ เอ่อ ลุยเมืองมานะคะ <laughs> ตามถนนคนเดินมาเนาะ ก็หาที่ทานอาหารเย็นนะคะ แล้วก็มาเจอร้านหนึ่งเนาะ แต่จำได้ว่าเราไม่ได้เข้าร้านที่เรายืนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เราจะไปเข้าในร้านในซอยเล็กๆนะคะ ไปชมบรรยากาศแบบบ้านๆนะคะ แต่ไม่ได้เก็บภาพเลยค่ะพี่น้อง ให้บริการดีมากเลยค่ะ ก็พื้นเมืองเป็นกันเองนะคะ หลังจากทานข้าวแล้วเราก็เข้านอนกันนะคะ ตื่นเช้ามาก็มาเก็บภาพบรรยากาศริมหาดนะคะพี่น้อง เป็นหาดทรายที่กว้าง ยาว สะอาดนะคะ ด้านข้างด้านหน้าหาดนะคะ เป็นโรงแรมที่พักนะคะ ทั้งหมดแล้วก็เป็นร้านอาหารเนาะ นี่คือโรงแรมที่เราพักนะคะพี่น้อง บรรยากาศหน้าโรงแรมตอนค่ำคืนก็โอเคนะคะ แต่ว่ามีเขามีร้านย่างบาร์บีคิวหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบชั่งกิโลเนาะ แต่เราไม่ได้เข้าค่ะ เพราะว่าเหนื่อยจากการเดินทางแล้วก็ไม่มีอารมณ์จะไปนั่งรอนั่งย่างนะคะพี่น้อง โอเคค่ะ ชมทะเลกันค่ะ ยามเช้าคลื่นสงบนะคะ ชายหาดที่เห็นตอนนี้นะคะ รถยังไม่มากวาดเนาะ ยังไม่มาเกลี่ยให้ราบเรียบนะคะ อีกสายๆรถก็จะมานะคะ ตอนนี้ด้านข้างก็จะเป็นร้านอาหารของโรงแรมนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินของเมืองเลยนะคะพี่น้อง นกเยอะมากเลยค่ะ จะเป็นนกนางนวลนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะพี่น้อง มุมนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าใครมาต้องไปเช็คอินนะคะ แต่เราก็ไม่ได้เดินเข้าไปนะคะ เราอยู่หน้าโรงแรมนะคะ ที่โชคดีได้ลงมาคนเดียวนะคะ ก็มาเก็บภาพให้ฉ่ำๆใจไปเลยค่ะถึงตอนนี้นะคะ พี่น้องก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ